พี่น้องเอ้ย
มันพ่งมันกับพ่ง
สวัสดีตอนสวยอดคำบ่ได้พี่น้อง ถ่าเจ้ ถ่าเจ้แดกตำ
แซ่บ
เอาแล้วตำบ่เอาหน้ามันออกมันระเบิดปวกเปียกปวกเปียก
เอาลีแล้ว
ป้านอนจิ้วกับย่านผุนปุ๊บ
มาเถอะมึงตำน้ำตาล
บันทั้งมวล
เอาไปใช้น้ำมาให้เขาเอาบ่ดีบ่เฮ้ย
เกมา
เออเพิ่นนั่นแหละ
เจ้า
เอาเพิ่นนั่นแหละ
สันลอน ขันขวัญเจ้ามา
งานดองพี่น้อง มังนาวไรเม็ดบ่
เจ้า
งานดองลูกอันเศร้าหลาพอเลิศ ไปขึ้นมาจากกรุงเทพมาจัดงานแต่ง
ไปเตียงนะนะ
ให้กระดาษ
เจ๊เมื่อเก็บให้แม่เราตั้งเก็บมาเล่นในลูกหลาน
อันผู้นำกินตำบักหุ่งนะ <laughs> นำตั้งแต่ตำบ่ให้กินตอนตำบ่แบ่งกัน
ที่ว่ะ
โง่ไปโง่มาเนี่ยมากินคือเก่า
จองได้บ่
เฮ้ยต้องไปกินอยู่มุมใดเฮ้ยโง่มาไปยังได้มากินนำ
เฮ้ยจองดียังบอกกี่ก็ตำมาหุ่งกับบ่ให้แต่รู้ว่าเมื่อไรกี่ตำมาหุ่งคือแซ่บไปตำสลังตำเลยว่ะ เอาให้เนี่ยไปว่ะ
ตำหลบสอง
นะเกินได้นะไปย่าง
มันคือเหาะเลย
มันฮ้อนได้มื้อนี้นะ
ติดอันนั้นออกเลย
เขาว่าพ้นสิโตกอยู่ได้มื้อนี้มันเตือน
ตำไม่กินเดินตำแห้งเอาเราได้แต่กินเบียร์นี่น่ะจอกเบียร์พี่น้องเอ้ย
เพิ่นผู้คือจอกเบี้ยยกยกมาบัดเป็นห้าม
บอกแล้วเมื่อคืนนี่นะ จอกเมื่อเท่าไรจอก เมื่อเราเลี้ยงปิ่น
เอ้ย เบิดเธอได้จอก สั่นแต่แท้มือมันก็ได้ ตั้งแต่มันยังบ่พอเบียร์
เอาอยู่เขายังว่ามาข้องงู ดีด้วย
เอา <laughs> แต่ว่ามันใหญ่ทองเราได้เฮือนลังเบิ่งใหญ่บ่มีจอง
ใหญ่เดือนแต่ว่า เนาะ อารมณ์ก็แดงทางในบ่มีวะ
มีแต่จองเป็นแนวอย่างนั้น
เฮ้ยตุกก็ไปหาเอาจองแบนก็บ่นะเฮ้ย
มันบ่กิน
จองแบนเขาเฮ้ยเฮ้ยเขาจะเอาจองแบนไปตักต้มหั่นน่ะน่ะน่ะโตคือบ่เปลี่ยนเอา ไปให้เขาจักตักต้มแม่จองโกบนี่ไปเปลี่ยนเอาจองแบนน่ะ
ล่างมาเด้อจองเขาจะตัก
นั่นน่ะ นั่นน้ำปลาลิ้นนั่น น่ะสันแนมไปสันก็ยังเห็นเขาเอาจองแบนตักต้ม
ตำจากจานหนึ่งสิไปตำเมื่อจะกินเมื่อดิ
โอ้ยก็บ่ได้กินแต่ผู้เดียว
แขนศอกกระเท้า
เอาหลายหลาย
ตำกับผัดอยากกูอยากนำเพราะว่า
ตุงนุ่งมา
โอ้ยจะแม่นเพชรในใจค่ะ
มีลูกอีกลูก
ตัดอยู่บ่เส้นข้าวปุ้นนะ
ทางให้เจ้าหัวอยู่ดี
บ่ต้อง
บ่ต้องตัดมันดอก
มี
ตัดมันบ่แซ่บเนาะ
แห้งเจ้า
เออ
มันจะเงือดหนูเอามา
อยู่
เฮ้ยให้มันแตกนึกว่ามึงก็ได้
บ่ยวกอยู่นี่ให้มันแตก
ช่วย เจ้าเด้อคอยจับถือใส่อา
ให้มันแตกดีๆนะกว่า
ขอพญานาคมาช่วยชูเจ้าเด้
ยังเป็นตอยังเป็นอันนั้นอยู่ยังเป็นจับอยู่
อ คอยจับมือเมื่อผู้เมื่อผา ให้เจ้าได้ตก
อืม
หาเงินคำถ่วมสอ
เมื่อวานส่งนี่ ตัวนี้
ให้จับถือเมื่อ
เอาใส่
เอาบ่
จอมขอบให้เจ้าได้
กระปุ่นจนไปคนละทางเลย
ข้างข้อกับ
อืม
ขาดภาษา
มีธงสองธงนี่แหละส่งเมื่อวานนี่ซีมเหมือนอันนี้นะโบสมอันนี้
เงินบัก ขาดภาษากับเงินบักข้อมาไว้เด็กแน่ขาดจับถือเมื่อแก้วให้เจ้าได้เงิน
น้ำลายแตกเด้ ผิดเพชรมาโทรบ่จังเนาะ
ห้างและเงินแหนความขับแค้นเจ้าอย่าได้มีให้
เนี่ยเพชรขับไปตั้งแต่
อีเบิ่งเบิ่งด้วยหน้าตามันหั่นนะ
เจ้าหาเงินให้เศรษฐี
กูเปลี่ยนมุมกล้องก่อน
ให้เจ้ามีเหมือนดังเพื่อนฟ้าเจ้าเลื่อนอยู่สวัสด
แนมจะบ่เห็นหยังมืดก็มืด
หน้ากูดำไปแห่งสีดำกว่าเก่าแล้วนะเฮ้ย
ี แต่นี้ต่อไปให้เจ้า
อืม แจ้งแล้วบัดนี้
เจ้าเองเด้อดูดีมีแห้ง
กูไปเอาจองกันเฮ้ย
โอ้สงสัยไปเอาอยู่ปากซี่พุ่นคือ
โอ้เผื่อล่าง ป้าเฮ้ยมันกินบ่ได้เด้แนวนี้มันเผ็ดเลย
หาหกหน่วยนะเผ็ด
มาตำกระปุ่นพระเศษเผ็ด กินแซ่บๆ
ละเอียดถือราชดวงละหมักเพชร
โอ้ยลูก
ตำดูดเข้าไปว่ามันบ่คือตำบักหุ่งได้เผ็ดนะ
เฮ้ยชาย ในมากระทิน
มึงน่ะเส้นข้าวปุ้นนะ
โอ้ยยังไปกูนั่งน้
จำมันจะเงือดหน่อย
เงือดโพด
เฮ้ย
พวกกระเลือดในเห็นบ้านนั่นยังวะ
ยังขึ้นซะก่อนชุดแก้มซะก่อน
อายุ มันสิดีดใส่ตากันตอน
เผ็ด
เป็นที่เฮ้ย
ตำข้าวปุ้นเผ็ดมันบ่ได้แซ่บเด้อเธอเอาลงอีกแม่
บ่แซ่บก็เอาใส่อีก
บ่พอปลาแดก
เอาน้ำเป่านะใส่มันยังแซ่บมันจะเกิด
เอาเพชร อะไร
นี่
บ่วงเราไม่ยังมัน
เฮ้ยแขกเริ่มมาอีกแล้วเด้อเฮ้ยแนมไปบัดนี้เต็มโต๊ะอีกแล้ว
เออมากันยังหลายอยู่กับปุ่นอันนี้เฮา
แต่จานใหญ่ดิพี่ใจอันนี้แม่จะรวมจานน่ะเอาจานใหญ่ๆ
บ่
โอ้ยอาจารย์ยังใหญ่
จานยาวๆ
ตอนนี้กำลังเข้าพิธีสู่ขวัญผูกแขน
นี่นะนี่
ฮะ บอจานที่ใส่ข้าวปุ้นนี่ แซ่บแหละ
ลุงค้าก็ลงมาแต่สาวๆเนาะเพิ่นมาเล่นคีย์บอร์ดพี่น้อง
เออนี่นะจานนะ โอ้ยเพชร นี่ทักกะลิเว้ย
กูตื่นมา6 โมงนะเฮ้ยลูกค้ามาห้องก็เลยอ้าวเจ้าคือมาฮอดไวเลยกูมาแต่ตี 5 พุ่นแล้ว
บ่หมดเด้อ ยังกินบ่หมด
เอาตักมากกูสิกินดีเตี่ย
บ่
นั่งกันมากเว้ย
กินก็จะกินค่ะบ่กินกับปตีน
บ่ พี่นางน่ะ
ตัวดินโอ้ยแน่
บ่ได้มา
ใส่หลังเจ้าแน่ตัวดิน
เขาอันเขาสิย้ายบ่อนขายของแหละไปเบิ่ง
ไอ้ไก่
ฮัลโหล
ย้ายอีกแล้วบ่อนขายของนะ
เนาะถือว่าพิธีเฮากะเนาะแล้วกะเชิญเด้อบรรดา
เอาใส่จานอะไรเลย
เนาะเพื่อนมิตรสหายหรือว่าญาติพี่น้องเฮาเข้ามาผูก
อ้าวจอกให้ตัวนี้
โอ้ยไปไผอยู่จัก
แขนให้แก่ลูกแก่หลานเฮาได้บัดนี้เนาะ
ฮะ
ถือว่า
บ่
ทางหมอสูตรเฮากะสำเร็จแล้ว ผูกคอต่อแขนให้แก่ลูกแก่เคยแก่ ลูกสาวเนาะ
เห็นสิว่าใหม่แล้วบัดนี้
ພາຍຫຼັງແລ້ວ ພິທີແລ້ວກໍແມ່ນເຊີນເນາະ ບັນດາທາງເຈົ້າພາບເຮົາ ອອກທາງໂຕະທາງຕັ່ງເຮົາ ເພື່ອຮັບປະທານອາຫານໃນ
ມາແຕ່ບ້ານໃດນັກຮ້ອງນະ? ຮ້ອງສົດເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫຼິ້ນໃສ່ຄີບອດ.
อย่าเข้าใจผิด คิดว่าผัวนอนกับหญิงอื่น อ้ายนอนคนเดียวทั้งคืน
ນີ້ເຈົ້າສາວຍ່າງມານີ້ ເສື້ອຂາວນີ້.
ໂອ້ຍ ວ່າຜູ້ຕາຍຊິໄດ້ຜູ້ຍັງເດ້.
ສາວນາງ ໄອ້ແດງລອຍ ເຂົ້າມານະຍິ້ມຄ່ອຍລອຍເດ້ ນາງເປັນແຫວນຢາກໃສ່ກ້ອຍ ເປັນສ້ອຍຢາກໃສ່ຄໍເດ້ ມີແຕ່ຄົນຖາມນ້ອງເອີຍ. ສາວນາງ ອ້າຍມາດຳຂີ້ເດີ ລອຍເອີຍ ນ້ອງຢ່າຕີ ໂອ້ຍ ລະແມ່ນເຮືອໄປ ເປັນໄອ້ດຳເນາະ ລະແມ່ນຄ່ອຍລອຍ ນ້ອງຢ່າພາຍ ໂອ້ຍ ລະແມ່ນເຮືອເວັນ ຫາກວ່າເຮືອ ໂອ້ຍ ລະແມ່ນຂາແຂງ ດຳຄ່ອຍລອຍ ຍັງຊິໄດ້ຢູ່ຊອຍ ຄັນວ່າໄດ້ ໂອ້ຍ ລະແມ່ນຊອຍຢູ່ ທາງອ້າຍນັ້ນທີ່ສວຍພາຍເດ້ ມີແຕ່ຄົນຖາມນ້ອງເອີຍ. ທຳນາງອາຍົບລະແມ່ນຈັ່ງນ້ອງເອີຍ ຜູ້ງາມລະແມ່ນຈັ່ງນ້ອງ ເຈົ້າຢືມເພັດ ໂອ້ຍລະຜູ້ໃດມາ ເຈົ້າຢືມຂາ ໂອ້ຍລະຜູ້ໃດຢາງ ຄັນຂີ້ຫຼາຍສາລະນໍສັງອາຍ ຢືມຊ້າງເພິ່ນຂີ່ມາເດ້ ມີແຕ່ຄົນຄືນ້ອງ ຍົວ ຍົວ ຍົວ. ສຳນາງໃຫ້ຮ້ອງແວ່ນທຸງນີ້ ໂອ້ ลอยเอ้ย ให้เอาง่ายแหน่ กำลังไม้เอาให้นะแม่นานาไม้เอานาละแม่นะถุงควางพอได้ละแม่นะสั่งสาดี แต่คนคือน้อง
นักร้องก็หลายเด้อพี่น้องโห มือคีย์บอร์ดสิจะบ่สลบซะบ่เนาะนักร้องหลายอะลิ <laughs> เรียนคิว
โอ้ยไอ้มาเสียใจ ลอยเอ้ย ลาลา
ใจเด้อมาได้กำลังใจขอบใจหลาย
โอ้ยเด้เสียใจเกิดมานาบ่แม่น้องเอ้ยแม่นผู้ดีอายนี่เกิดดอนแม่น10 ปีบ่ท่านน้องเอ้ยแม่นผู้งามบาดว่าน้องนั้นมีผู้แล้วบาดว่าน้องนั้นมีผัวแล้ว ฟังอายจังได้เด้ เสียคนน้องเด้ คนน้อง
ฮ้อนก็เด้อ เอาให้เขากินแล้วบ่ ขอบคุณนะ บ่กิน